ผมสปริงเท็บ OPPO นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแอมตัวนี้ครับ เป็นแอมใหม่นะครับ ใหม่ล่าสุดนะครับนี่ครับ ก็มีวัตต์กำลังสุดที่ 5,000 วัตต์นะครับ กันเก่าผม 1,000 วัตต์นะครับ ก็ข้างละ100 วัตต์นะครับ อันนี้ข้างละ500 วัตต์ ก็คือเขาเขียนว่า 5,000 วัตต์ก็คือ500 วัตต์นะครับ ก็มาดูข้างหลังการต่อของผมนะครับ ผม ต่อตรงนี้จะมีพัดลมอยู่นะครับ ระบายความร้อนนะครับ แต่ตรงนี้นะครับ ดูนี้นะครับ จะเอาไว้เสียบกับ ไอ แอมอีก power amp หนึ่งนะครับ พ่วงอีกแอม power amp หนึ่งได้ครับ อันนี้คือมาจากโทรศัพท์ครับ อันนี้ต่ออีก3รูนี้ต่อที่ไหนก็ได้ แต่อันเนี้ยต่อกับแอมที่อีกอันหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งครับ อันนี้ก็เป็นสายลำโพงนะครับ อันนี้ก็ต่อมาไป อันนี้นะครับ คือลำโพงดอก15 นิ้วนะครับ อันนี้15 นิ้วนะครับ ข้างหลังก็จะอยู่แบบนี้นะครับ ส่วน จะมาเทสเสียงกันนะครับ โดยใช้เพลงไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับ เป็นเพลงรถแห่นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนแรกมาเปิดเพลงกันเลย ครับติดแล้วครับ อันนี้มันจะแจ้งหน่อย นะครับ เดี๋ยวมา เปิดเพลงก่อน แค่ผมเปิดเพลงนะครับ แต่แค่ต้องมาเร่งวอลลุ่ม ไฟนี่มันแจ้ง ไฟมันสว่างมากเลยครับ
น้ำตาตกลงโก
นี่อันนี้คือวอลลุ่มนะครับ
สิขาคนจังมึง
นี่ดูครับเร่งนิดเดียว
ที่ตายไปจากใจ เครียดในคักคักเมื่อเราชักว่าจะให้ก็ยังมาไป ยังมาตายไปจากใจ
เร่งนิดเดียวครับ
จ้า
ดอก15 นิ้วนะครับ
โอ้
ฟังเสียงกันเลยนะครับ ฟังน้ำเสียงครับ
เฮ้
อะไรต่างๆนะครับโอ้ย ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ กดไลค์ กด subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับ ผมใกล้ถึง100 sub แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย